สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกแรงมากเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็เตรียมกับข้าวนะคะพร้อมที่จะไปมุกดาหารนะคะพร้อมที่จะทานเที่ยงเนาะ ตอนนี้ก็นึ่งนึ่งข้าวเหนียวนะคะนี่ พอนิ่มกำลังสายข้าวเดี๋ยวเราก็จะไปแพ็คข้าวกันก่อนนะคะ แล้วก็ ต้มไก่ด้วยนะคะไปพร้อมๆกันหลังจากนี้ก็จะไปสับหน่อไม้นะคะมาต้มประมาณสิบห้านาทีนะคะ ก็คงจะเดินทางประมาณสักสองโมงกว่านะคะวันนี้นี่ โอ้ยบรรยากาศนะคะที่บ้านไร่ฝนหยุดหยุดตกไปก็ไม่นานนะคะนี่นี่ เอฟ ซี โอ้โหหมอกหมอกนะคะ เดี๋ยวเราไปช่วยกันนะคะทุกคน อุ้ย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 นะคะตัวเล็กเอ้ยนะคะนี่บิ๊กเอ็ม เอฟ ซี นี่นะคะ ควันนะคะกำลังขึ้นแบบสวยเลย ตอนนี้พ่อก็ต้มไก่อยู่นะคะเดี๋ยวเราก็ไปสายข้าวกันจ้า นี่นะคะ น่าจะสุกแล้วนะพ่อ ไก่ก็ใส่แล้วป่ะพี่ โอ้โห ต้มไก่ก็หอมกลุ่นมาเลยนะคะเดี๋ยวเราก็นั่นกันหน่อย เดี๋ยวคุณแม่ก็จะสายข้าว เอาใส่ในลังโฟมไปนะคะ อีพ่อช่วยยกเลยเด้อ เดี๋ยวนึ่งอีกหนึ่งถ้วยนะคะ ให้พ่อเทบึ้มลงเลยเดี๋ยวก็ค่อยให้เพื่อนไปเอาข้าวใส่ ได้บ่ได้บ่ เฮ้เดี๋ยวจะค่อย
มันไปแห้งแล้วด่วน
เทเลยค่ะพ่อน้ำบ่
น้ำด่วน
น้ำโดนจีเลย มันจะแห้ง เดี๋ยวค่อยไปเอามาใส่นะพ่อ ช่วยกันแพ็คก่อนบอก ไม่ละน้ำอยู่นะใส่เลยโอ้เยอะอยู่ หนึ่งพันก็ดี มาค้างไว้ ค่ะเรียบร้อยอยู่ในกระติกเด้ออันมือ นี่เขาเรียกวิธีสายข้าวนะคะ ต้มไก่ไปด้วยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะไปไอ ขยำใบย่านางนะคะเอาน้ำเขียวๆ ก็หวายก็ต้มไว้แล้วค่ะนะคะ แกงหวายใส่ผักสะแงะ นี่เดี๋ยวใส่ข้าวแล้วก็จะใส่ถุงเนาะที่ตัดก้นไว้แล้วค่ะ เพราะไม่ให้มันมีความชื้นนะคะ แล้วก็จะใส่ก็โอ้ยร้อนมากเลย อืม น่าจะเสร็จแล้ว วางตรงนี้ ให้พี่น้อง YouTube เรากินนะคะเที่ยง โอ้ยร้อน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  วันนี้มีนะคะ เอ่อต้มต้มไก่นะคะ แล้วก็แกงหวายเหรอไม่ได้ใส่อะไรนะคะ เอฟ ซี เฉพาะแกงหวาย เดี๋ยวก็ถ้าเสร็จนี่ก็จะไปสับหน่อไม้มาต้ม หน่อไม้หวานนะคะ ถ้าเป็นหน่อไม้อื่นก็คงใช้เวลาแบบเยอะ เดี๋ยวพ่อก็ไปเอาข้าวมาตั้งอีกแล้ว ก็น่าจะเอาสองมวยก็ห่อแล้วล่ะค่ะ YouTube เราก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ พี่อิสระนะคะจัดให้ หวาย แกงหวายกับต้มไก่นะคะ พอกินกันนะคะ ไม่เยอะไอซี หม้อน้อยๆ เดือดแล้วใช่ไหมพ่อ
เดี๋ยวนะ
โอ้โห เร็วมากนะคะ อุ๊ย อันนี้ขาดแล้วไม่เอา ตัดก้นไม่ให้อากาศมัน นั่น
ใส่ตัว
หึ
มาหูตัวนี้ก็เป็นแล้วแต่มันล้ม
เออ มันเอ็นเด้มันเอ็น นี่นะคะ เอฟ ซี ต้มไก่นะคะ ก็เดือดแล้วนะคะหนึ่งหม้อนะคะ วันนี้ เอฟ ซี เอ๋ย นี่นะคะ เดี๋ยวดูกันว่า เดือดคักจริงๆนะคะ ตอนนี้ก็ เหลืออีกข้าวหนึ่งมวยนะคะ นี่นะคะ หอมมาเลยนะคะนี่ เอฟ ซี หอมไก่บ้านนะคะ ต้มไก่บ้าน อันนี้ก็เป็นหม้อต้มหวายนะคะ เดี๋ยวไป ขยี้ยานางนะคะ มาใส่แล้วก็ ตำนะคะ ข้าวแช่ใส่พริกสดนะคะ แล้วก็จะแกง พอมันเดือดสุกแล้วก็จะใส่ผัก สะแงะนะคะ ที่บ้านเราเรียกเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูผักสะแงะกันนะคะนี่ เอาใส่แกงหวายนะคะ นี่แล้วก็จะเด็ดนะคะนี่อันนี้ก็ พริกสดนะคะเดี๋ยวจะเลือกเอาเฉพาะอัน ลูกแบบนี้นะคะนี่เขียวๆที่เราจะใส่แกงพริกแดงไม่เอานะคะตำแจ่วหัวปลูกนะคะพริกแดง อันนี้ก็เราก็จะเด็ดนะคะ นี่ ทำแบบนี้เลยนะคะ อ่อนไหมล่ะถ้าอ่อนก็ใส่แบบนี้เดี๋ยวเราก็ตัดครึ่ง ก็ล้างแล้วก็ ตัดครึ่งนะคะเตรียมเตรียมไว้ อันนี้เขาเรียกว่าผักสะแงะนะคะแต่ เอฟ ซี ไม่รู้เรียกผักอะไรบ้านเราเรียกผักสะแงะ เราก็จะไม่ใส่ชะอมนะคะบางคนก็อาจจะเป็นอะไร ไม่ชอบนี่นะคะ อันนี้ผักเตรียมแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเราอีกข้าวหนึ่งมวยนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปสับหน่อไม้มาต้ม แกงหวายไปพร้อมๆกับต้มไก่เลยก็ได้ค่ะนะคะทำเร็วมากนะคะตอนนี้รอข้าวมวยที่สองนะคะก็นี่นะคะ เอฟ ซี เตรียมกับข้าวแต่เช้านะคะใกล้จะเสร็จแล้วล่ะนะคะ ก็อย่าลืมนะคะสินค้า ที พี Skin นะคะของบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดนะคะไม่ว่าจะเป็นครีมนะคะเซรั่มนะคะเจลล้างหน้านะคะครีมทากันแดดนะคะ Sea Buckthorn Plus Beta Glucan นะคะ ที พี Coffee ที พี Cocoa นะคะเสื้อองค์ปู่ปริจิตนาคราช สบู่ Honey Soap นะคะ ที่แล้วถ้า เอฟ ซี สนใจนะคะผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็สามารถสอบถามแอดมินมาได้เลยนะคะที่เบอร์นะคะ ศูนย์หกสามนะคะ สองสี่สอง ห้าหกสี่สี่นะคะ เอฟ ซี ก็สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ นะคะสอบถามว่าสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ